ห้าร้อยบาทนะน้องไฟ หนึ่งสองสาม เร็ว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 เขียวเร็วเร็วไปแล้วไปหันมาไปหันมา
เอามาเลยเอาเลย
อีกต่ออีกต่ออีกต่อ สีฟ้าเหลือสองนะคะ สีฟ้าสีเหลืองไปแล้วสีเหลืองไปแล้วเฮ้ยมันจะเหนียวมา เหนียวกินเหนียวกินไก่นะคะ
โอ้
คนเดียว จะน้องมา จะน้องกินอะไรนะ สีฟ้าเหลือแค่ที่เจ้าตบเด็ ที่เจ้าตบจะมาตบท้ายด้วยกล้วยนะคะ
เอาบอลนะ
น้องฝนจ้ะนั่งไปเลยน้องฝนนั่ง
เอาแล้ว
ใจนะแทน้องฝน น้องฝนกินเม็ดด้วยอย่าบอกแพ้เม็ด
โอ้โอ้สีดำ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  เอาละเอาละเอาละครับตอนนี้ เออเอาละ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  เอาละเอาละ อ่า
เฮ้ยลูกบอลเก็บไว้ เฮ้ยเห็นไหมไม่ชอบนะคะมาไป ไป ไป เออน้อยพ่อเอาบอลลงไปลูกพ่อเอาบอลลงไปเข้าไม่ได้อ่ะให้น้องเห็นถีบออกมาน้อยเอาลูกบอลออกไปด้วย
สีแดงขี้สีแดงขี้โกงไหมครับน่ะสีแดงถือว่าขี้โกงไหมครับน่ะ
ทำไมคะ
น่ะ
สีแดงต้องโยนต้องโยนลูกโยนเออ ข้อตกลงของเรานะคะ หนึ่ง ทำงานให้มีความสุขนะคะ
อ่าทำงานให้มีความสุข
อ่า ในแต่ละวันถ้าเรามาทำงานในแบบที่ไม่มีความสุขทำยังไงเราก็ทำไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าวันไหนแหงไปล่ะครับ
เราต้องทำแบบมีความสุขไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ นี่คือหน้าที่ของเรานะคะ แต่งตัวเป็นอะไรคะ
มาอะไรหืออะไร
ข้างคง
อะไร
แต่งตัวเป็นอะไรคะ
ข้าวควายใช่ไหม
เอาอีก
ใครตอบได้
มันจะไม่ตรงตามตัวอักษรบอก
อุ้ย ที่จะยินบอกว่าจะไม่ตามตัว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
นะครับอยากได้สิ่งไหนก็ขอเอานะครับ ขอทุกคนมีความสุขมากๆเนาะ ขอโอกาสอะไรนะครับผมจะเป็นตัวแทนของ แล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังตามที่ใจขอทุกประการครับ